Monday Motivation by Action คูณ 2 วันนี้เสนอตอน เปลี่ยนแปลงคนในองค์กรต้องทำอย่างไร ต่อมาช่วงที่ 2 กับช่วง Life Clinic คำว่า Commander แปลว่าอะไร และมีผลต่อชีวิตคุณอย่างไร และช่วงสุดท้ายคำโดนคน คนโดนคำ วันนี้เป็นคำพูดที่พลาดไม่ได้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทีเดียว และที่สำคัญแจกรางวัลใครโชคดีจากสัปดาห์ที่แล้ว รอฟังกันอีกสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ โอ้โห เสียงแหบมาก เอาใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Monday Motivation by Action คูณ 2 นะครับ และผม 2 ภาสกรวยวนะครับ เป็น Action Coach นะครับทำการ training ครับ ช่วยเหลือผู้คนให้เขาสามารถลงมือทำได้นะครับสำหรับคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวค่อยทำรออารมณ์ นั่นคือหน้าที่ผมนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของหนังสือ Bestseller นะครับ ที่ชื่อว่าเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำครับ ก็เช้าวันจันทร์ 7 โมงแบบนี้นะครับ ก็กลับมาอยู่กับรายการที่จะทำให้คุณมีแรงมีไฟ มีพลังกันทั้งสัปดาห์นะครับ Monday Motivation แต่วันนี้นะครับเสียงเนี่ยเซ็กซี่นิดนึงนะครับ ดังนั้นผมทำเสียงสูงมากไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าทำเสียงสูงเนี่ยเสียงจะหายไปเลยนะฮะ ได้แค่เสียงคีย์ต่ำๆแต่จะพยายามทำให้ตื่นเต้นนะฮะ ก็เสียงเหมือน กระเทยบึกบึนนิดนึงนะฮะวันนี้อย่ารำคาญกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งกลับมาจาก Commando Camp นะครับ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ใช้เสียงผิดจังหวะนะครับ ใช้เสียงผิดที่นะครับ ดันมีช่วงหนึ่งที่ดันมาใช้ช่วงคอมากกว่าช่วงของการใช้เสียงท้องจากภายในเนาะ ก็ทำให้ เกิดการบาดเจ็บที่เสียงนิดหน่อยนะฮะ ก็ทนกันนิดหนึ่ง ดังนั้นก็กลับมารายการวันนี้ครับสำหรับผู้ที่เป็นคนที่ติดตามรายการใหม่นะครับ แฟนรายการใหม่ๆก็สวัสดีด้วยนะครับ รวมถึงแฟนรายการใหม่ๆจาก Commando Camp ครับฮูรานะครับ ก็เพิ่งกลับมากันแต่ละคนก็มีไฟมีพลังกันสุดยอดนะครับอ่ะมาเข้าเนื้อหาวันนี้กันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีคนบอกนะครับว่าก่อนเข้าเนื้อหามีคนบอกว่าเสียงขนาดนี้หยุดจัดไหมนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่ได้นะครับ เราจะหยุดไม่ได้ รายการของเราต้องดำเนินต่อไปนะครับ ถึงเสียงจะแหบแต่เราเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์นะครับ ที่สำคัญมันเป็นอะไรที่มันเป็นคอมมิชเมนต์อ่ะเป็นรายการเราต้องทำนะครับ เสียงวันนี้ก็ไม่ใช่มดดำนะครับ เป็นมดตะหน่อยแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> โอเค เนื้อหาวันนี้เราจะพูดถึงนะครับ อันดับแรกคือเปลี่ยนคนในองค์กรเนี่ยต้องทำยังไงนะครับ เนื่องจากว่าไป Commando Camp มารอบล่าสุดนะครับ มีคำถามนี้ขึ้นมาว่า คือเราเนี่ยทำตัวเองให้ดีแล้วอ่ะ เราก็ทำตัวเองให้แบบ เราก็เรื่องถ้าเรื่องของเราคนเดียวเราก็ดูแลตัวเองได้นะ แต่ทำไมบางทีอ่ะคนในองค์กรเราคนรอบตัวเรามันไม่เป็นอย่างที่เราคิดอ่ะ เราจะทำกับมันยังไง ให้ เขาอะเปลี่ยนแปลงกับเราด้วยเช่นกันและวันนี้เนี่ยผมจะบอกเลยถ้าใครก็ตามนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่ ถ้าคุณเจออะไรแบบนี้อยู่เนี่ยต้องบอกเลยว่า เฮ้ยไอการที่เราจะไปเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยมัน เราเปลี่ยนใครไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาก็เป็นในสิ่งที่เขาเป็นแบบนั้น ซึ่งผมพูดประจำนะว่า คนเราอ่ะเขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็น แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นในสิ่งที่เขาไม่ได้เป็น คุณจะเดินไปบอกใครสักคนว่าเฮ้ยคุณเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย หรือบางครั้งมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้ เพราะถ้าเขาไม่อยากเปลี่ยน เขาก็ไม่เปลี่ยนอ่ะนึกออกไหมเหมือนวันนี้จะมีใครก็ไม่รู้เดินมาบอกคุณว่าไอ้สิ่งที่คุณใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ซึ่งคุณก็มีความเชื่อนะ ว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แล้วจะมาบอกให้คุณเปลี่ยนอ่ะคุณเองก็ไม่อยากเปลี่ยนนึกออกไหมดังนั้นวันนี้เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงใครได้ ผมไม่ชอบคำพูดหนึ่งของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีมากเลยนะ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีเนี่ยเป็นศิลปินระดับประเทศผลงานระดับโลกของเราเนี่ย ซึ่งทำบ้านดำนะครับ พิพิธภัณฑ์บ้านดำอยู่ที่เชียงราย เขาบอกว่าอาจารย์ของอาจารย์เขาเคยสอนไว้อีกทีหนึ่งว่า เวลาที่เราให้ความรู้ใครเนี่ย มันเหมือนกับเราอะเป็นคนจูงควายนึกออกไหมเราทำหน้าที่ได้แค่จูงควายมาที่บ่อน้ำคือมันดูแรงหน่อยนะ แต่ผมว่ามันตรงดี คือจูงควายมาที่บ่อน้ำจูงมาละจูงมาจะกินหรือไม่กินมันเรื่องของควายนั่นคือประเด็นของเขาอาจารย์จะสื่อว่า คือเราทำหน้าที่ได้แค่พยายามทำให้ดีที่สุด จะบอกเขาหรือจะสอนเขาหรืออะไร แต่หน้าที่ของเขาคือเขาต้องเป็นคนเลือกในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเอง ทีนี้กลับมาในการทำงานของเราล่ะ แล้วเราจะทำยังไง ในการที่เราจะช่วยได้ แต่ต้องบอกกันนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เปลี่ยนแล้วคุณจะไปด่าอ๋อมึงนี่ควายไม่กินน้ำอันนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่โอเคเราต้อง shut up เลยนะครับห้ามพูดอะไรแบบนั้นนะครับ เราต้องให้กำลังใจคนอื่นดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็มีเคล็ดลับดีๆนะครับ ว่าทำยังไงอะว่า คนอื่นเนี่ยเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างที่บอกเราไปบอกให้เขาเปลี่ยนไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่า control ตัวเองได้นะครับดังนั้นเรามาลุยกันว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้าง <laughs> ได้เลยจัดไปนะครับหนึ่งคือเรื่องของผลงาน ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงคนเนี่ย คุณต้อง inspire เขาไม่ใช่ไปบังคับเขา inspire หมายความว่าคุณสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขา คือจะบอกว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงอะไรใครได้ แต่เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เขาเห็น และเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตามเราอ่ะ อันนั้นน่ะมันได้นึกออกไหมดังนั้นคุณไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนใครหรอก ถามว่ามันมีโอกาสได้ไหมมันก็อาจจะได้มั้ง แต่ว่ามันเสียเวลานึกออกปะสู้เราอะมาทำเราให้ดีแล้วจน inspire คนอื่น อันนี้เป็นประโยชน์กว่ามากกว่าเยอะ เพราะถ้าเขาไม่เปิดให้คุณอะเขาก็ไม่ฟังคุณอยู่แล้วนั้นหนึ่งคือคุณรับผิดชอบในผลงานของคุณได้ดีหรือเปล่า ถ้าคุณอยู่ในองค์กร คุณอยู่ในทีมงานของคุณ คุณรับผิดชอบกับองค์กรคุณได้ดีแค่ไหน คุณรับผิดชอบต่อผลงานคุณได้ดีแค่ไหน ถ้าคุณอะเป็นคนที่แบบรับผิดชอบงานของคุณเต็มที่ คุณเป็นคนที่แบบ ลุยเต็มที่คุณเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์ให้กับองค์กรคุณใครเห็นก็รู้แล้วว่าแบบคุณมันแบบ โอ้โหคนนี้มันรับผิดชอบผลงานเต็มที่ไม่มีบกพร่องเลยคุณเชื่อป่ะคนเขาก็ปลื้มคุณคนชอบคนเก่งอยู่แล้วไม่มีใครหรอกไม่ชอบคนเก่งถามตัวเองดิถ้าคุณมีทีมงานคุณอยากทำงานกับคนเก่งคนไม่เก่งอะแน่นอนคุณอยากทำกับทีมที่เป็นคนเก่งถูกป่ะนั้นเหมือนกันถ้าวันนี้คุณเป็นต้นแบบที่เป็นคนเก่งรับผิดชอบผลงานได้ดีใครก็อยากคุยกับคุณแต่แค่ผลงานของตัวเองอะ ทำไม่ได้เลยอะ แค่ผลงานของตัวเองยังรับผิดชอบไม่ได้ไม่มีคนอยากจะเปลี่ยนแปลงเหมือนอย่างคุณแน่นอนคนเราเลือกไอดอลเพราะเขาเป็นคนเก่งนั้นถามตัวเองว่าวันนี้คุณเป็นไอดอลหรือยังคุณเก่งหรือยังคุณรับผิดชอบผลงานตัวเองหรือยังนั่นคืออันที่หนึ่ง เย่มาวันนี้รู้สึกว่าไอเสียงกับไอเสียง ซาวเนี่ยมันมีพลังมากกว่าผมอีกนะเนี่ย เรื่องที่สองคือ เรื่องเล็กๆน้อยๆนอกจากรับผิดชอบเรื่องของผลงานจนสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้แล้วเนี่ยเรื่องเล็กๆน้อยๆของเรานี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะที่มันจะต้องแบบรับผิดชอบเพราะถ้าคุณรับผิดชอบไม่ได้เขาก็จะด่าคุณว่า
You suck,
<laughs> ไอ้ห่วยเอ้ยอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นเรื่องของเวลาเรื่องของคำพูดคือคนหลายคนชอบมองข้ามเรื่องตรงนี้ไปรู้ป่ะแต่จริงๆอ่ะมันเป็นตัววัดผลเลยนะว่าคุณสามารถเป็นคนที่รับผิดชอบและเป็นต้นแบบให้คนอื่นได้หรือเปล่าบางคนแบบโอ้ยฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนฉันอยากจะเป็นต้นแบบฉันอยากสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนแต่ขอโทษเถอะเรื่องเวลาที่นัดกันหรือเรื่องคำพูดคุณยังไม่รักษาคำพูดคือมันสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นไม่ได้คือมันเรียกว่าไม่มีความน่าเชื่อถือซึ่งในสังคมของเรามีคนแบบนี้เยอะมาก
jackass.
มันไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเองเบื้องต้นเรื่องคำพูดที่ให้คนอื่นเรื่องเวลาก็ทำไม่ได้ไอ้อย่างเงี้ยจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเขาก็จะย้อนกลับมาไงว่าเฮ้ยก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงกูเนี่ยเปลี่ยนแปลงคนอื่นก่อนไหมอะไรประมาณนี้นึกออกปะก่อนที่เธอจะมาสอนฉันวันนี้หรือจะมาบอกฉันให้เปลี่ยนน่ะตัวเธอเองอ่ะรับผิดชอบให้ได้ก่อนถ้ารับผิดชอบไม่ได้อย่ามาด่าฉันเลยดีกว่า <laughs> นึกออกป่ะคือมันอาจจะดูแรงแต่มันเป็นเรื่องจริงไงดังนั้นผมจะบอกว่าผมก็จะบอกกับคนที่มาถามผมอยู่เสมอว่าจะเปลี่ยนแปลงคนอื่นยังไงผมจะบอกว่ากลับมาดูตัวเองเลยกลับมาถามตัวเองเลยเรารับผิดชอบตัวเราโอเคหรือยังเรารับผิดชอบตัวเราได้ดีที่สุดหรือยังนะดังนั้นอันที่หนึ่งคือเรื่องผลงานอันที่สองคือเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็นพื้นฐานที่ทำให้คนอื่นเขาเห็นเลยว่าเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณนะครับโอเคเรื่องสุดท้ายครับเรื่องที่3คือเรื่องของความสัมพันธ์ ใช่เลยนะครับคือประเด็นคือ วันนี้ในการที่คนเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพราะ inspire มาจากคุณเนี่ยหรือว่าได้แรงบันดาลใจมาจากคุณเนี่ยแน่นอนเขาต้องรู้สึกชอบคุณเขารู้สึกว่า เข้าใกล้คุณแล้วคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีนะเขารู้สึกดีกว่าคุณแน่นอนอยู่แล้วคือพูดง่ายๆอ่ะคือไม่มีใครอยากเป็นเหมือนคนที่คุณเกลียดนึกออกปะแน่นอนว่ามีแต่คนเป็น เพราะว่าคุณชอบใครบางคนเขาก็อยากจะเป็นเหมือนคุณอ่ะคุณก็อยากจะเป็นเหมือนกับคนที่คุณปลื้มคนที่คุณประทับใจนึกออกไหมดังนั้นการที่คุณเนี่ยเข้าไปในที่ทำงานของคุณไปในองค์กรคุณแล้วก็แบบส่งยิ้มหวานไปในทีมของคุณแล้วก็แบบว่าเป็นยังไงสบายดีไหมคุณแม่เป็นยังไงบ้างคุณพ่อชอบกินอะไรหมาที่บ้านตายหรือยังอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือทำให้เขารู้ว่าคุณใส่ใจเขาอะแน่นอนอันนี้ก็เป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้คุณดึงดูดคนอื่นเข้ามาแล้วเขาเองก็จะเปิดใจรับคุณมากขึ้นนะครับดังนั้นสรุปง่ายๆว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงใครบางคนเปลี่ยนแปลงหรือว่าจะอยากที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นทำให้องค์กรของคุณไปในทิศทางที่ดีคนสำคัญคนแรกและคนแทบจะเป็นคนเดียวเลยที่ต้องเปลี่ยนแปลงให้ได้ก่อนเลยคือตัวของคุณเองดังนั้นสรุปง่ายๆรับผิดชอบ1ผลงานของคุณคุณรับผิดชอบได้ดีหรือยังนะครับหน้าที่ของคุณคุณรับผิดชอบได้ดีหรือยัง2เรื่องเล็กๆน้อยๆเวลาคำพูดคุณให้เกียรติสิ่งนี้กับคนอื่นมากพอหรือยังและ3คุณให้ความสัมพันธ์หรือยังลดอีโก้ลงนะครับแล้วก็ให้ความรักการันตีว่า3อย่างเนี้ยเมื่อคุณทำแน่นอนคุณจะเป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นและคุณจะเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมจนคนอื่นนะครับเขาก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาเพราะเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณมีเยอะนะครับที่คนเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตต่างๆเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากคนอื่นที่เป็นไอดอลรวมถึงตัวของผมเองเหมือนกันผมก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอาจารย์หลายๆคนนะครับหรือว่าคนที่สำเร็จหลายๆคนเช่นกันดังนั้นวันนี้ครับเริ่มต้นนะครับอยากเปลี่ยนแปลงคนอื่นเริ่มต้นที่ตัวของคุณเองนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวมาพบกับช่วงหน้า Life Clinic วันนี้เนี่ยจะมาเผยความหมายของคำว่า Commander หรือว่าผู้สั่งการมันแปลว่าอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันสักครู่เดียวครับ <laughs> โอเคครับโอ้โหกัด Apple แบบรัวๆนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันช่วงต่อไปครับช่วงของ Live Clinic นะครับช่วงถามมาต่อไปใครที่มีปัญหาอะไรนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับและอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าแหมช่วง inbox เนี่ยนะครับไม่มีใครนะครับไม่ค่อยจะมีคนนะครับเข้ามาถามอะไรกันเลยน้อยมากนะครับถามเข้ามานะครับทั้ง inbox หรือว่าทางแอดไลน์นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแจกของรางวัลปุ๊บ inbox แน่นแทบระเบิดเลยจ้านะฮะดังนั้นนะครับวันนี้ก็ถ้าใครต้องการที่จะมีคำถามครับร่วมสนุกกับเราในช่วงของ Live Clinic ก็ส่งเข้ามาถามได้นะครับที่ Inbox ของแฟนเพจFacebook เลยนะครับหรือว่าจะเข้ามาในแอดไลน์ก็ได้นะครับโอเคมา นะครับช่วงถามมาต่อไปวันนี้เนี่ยเนื่องจากครั้งที่แล้วผมพูดเรื่องเกี่ยวกับว่า Commando Camp ใช่ไหมแล้วก็วันนี้ก็ยังมาพูดอีกก็เลยมีคนสงสัยตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วล่ะว่าแล้วไอ้ Commando Camp คืออะไรนะครับแล้วผมก็พูดถึงคำว่า Commander Commander คืออะไรวันนี้เนี่ยเรามาพูดถึงก่อนว่า Commander คืออะไรนะครับแคมป์ผ่านไปแล้วไม่ต้องพูดถึงเอาคำว่า Commander เพราะมันเป็นประโยชน์กับคุณในวันนี้นะครับ Commander หมายถึงอะไร Commander หมายถึงผู้บังคับบัญชาการจิตใจของตัวเองได้อีกครั้งนะครับแปลว่าผู้บังคับบัญชาการจิตใจของตัวเองได้เฮ้ยมันหมายความว่าอะไรว่าผู้บังคับบัญชาการจิตใจคืออย่างนี้ครับคนเราส่วนใหญ่เนี่ยในการใช้ชีวิตนะครับ คือ มันไม่ได้เหนื่อยที่ร่างกายถูกป่ะแต่ส่วนใหญ่จริงๆแล้วอ่ะถามจริงๆคือมันเหนื่อยกายหรือมันเหนื่อยใจคนส่วนใหญ่จริงๆแล้วอ่ะเขาเหนื่อยใจไม่ได้เหนื่อยกายพอรู้สึกว่า ร่างกายจิตใจเนี่ยมันโดนทำร้ายเยอะๆมันเฟลบ่อยๆมันโดนอะไรต่างๆเข้ามาบ่อยๆมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่า ร่างกายมันแตก สลายไปด้วยกันอะไรประมาณนี้นึกออกมาเหมือนแบบคือคุณลองก็คิดดูง่ายๆเหมือนแบบคุณอกหักมาเงี้ยคุณก็จะแบบเช้าแล้วคุณก็ตื่นมาแล้วก็อยู่บนที่นอนไม่อยากจะไปไหนเงียบๆคนเดียวไม่อยากตื่นขึ้นพบใครร้องเพลงไหมถ้าเกิดจะมาครึ่งท่อนขนาดเนี้ย <laughs> ก็แบบคือไม่อยากไปไหนใช่ปะล่ะไม่อยากทำอะไรเพราะจิตใจคุณมันไม่โอเคแต่คุณลองดูดิตอนที่คุณมีความรักใหม่ๆสดใสอะไรเงี้ยโอ้โหเช้าแล้วแบบตื่นมาแบบโอ้โหอะไรจะสดใสขนาดนี้นี่มันกินอะไรตอนเช้าดังนั้นอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญเลยคือว่าจิตใจคุณอ่ะมัน control ร่างกายคุณด้วยเช่นกันเพราะว่าร่างกายกับจิตใจมันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันถ้าร่างกายถ้าจิตใจคุณมันอ่อนแอร่างกายคุณก็อ่อนแอไปด้วยแต่กับคนบางคนอ่ะคุณเคยเจอป่ะต่อให้ร่างกายป่วยอย่างเนี้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งดูคลิปอันนึงมันดีมากเลยเป็นคลิปของคนที่ผมเคยดูนานแล้วล่ะแต่วันนี้เนี่ยเริ่มมีคนมาแชร์กันคุณลองดูดิใน Facebook วันนี้ก็คงจะมีแหละนะครับเป็นคนหนึ่งที่แบบเป็นทหารมาก่อนนะเป็นทหารหน่วยโดดร่มมาก่อนแล้วแบบก็เกิดอุบัติเหตุเจ็บขาเจ็บหลังแล้วก็หมอก็บอกว่าเขาจะเดินไม่ได้อีกแล้วแล้วก็ไปหาใครต่อใครก็บอกว่าเขาจะกลับมาเดินไม่ได้แต่เขาอะไม่เชื่อนะครับแล้วก็มีอยู่คนหนึ่งที่ทำให้เขาอะ เชื่อว่าเขาไม่เชื่อคือว่าเป็นอาจารย์โยคะคนหนึ่งก็บอกว่าคุณจะกลับมาได้หรือประมาณนี้นะแล้วก็สุดท้ายเขาก็พยายามฝึกจากคนเดินไม่ได้อะเป็นไม้เท้าอะไรเงี้ยแล้วก็อ้วนหนักมาก ก็ฝึกตัวเองจนกระทั่งจากเดินไม่ได้นะครับค่อยๆมาเล่นโยคะนะครับจากเล่นไม่ได้ค่อยๆเล่นได้ดีขึ้นจากเดินไม่ได้ก็เริ่มพยายามประคองตัวเองได้เดินได้แล้วคุณเชื่อป่ะสุดท้ายเขาวิ่งได้นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเขาอะ motivate ตัวเองสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเขาเชื่อไงว่าตัวเองทำได้นี่แหละคือ commander commander คือคนที่สั่งจิตใจของตัวเองได้ไม่ใช่ว่าโอ้เจอเรื่อง fail มาฉันก็ไม่ไหวผมบอกเลยว่าถ้าใจคุณมันอ่อนแอร่างกายคุณมันก็อ่อนแอไปด้วยนั้นใช้ชีวิตอยู่ในโหมดของ commander คือคนที่สั่งใจตัวเองตลอดเวลาว่าไม่เรื่องแค่นี้มันกระจอกสำหรับฉันฉันเอาชนะอุปสรรคได้ฉันจะเป็นคนที่ลุยตลอดเต็มที่ตลอดและอะไรก็ตามที่มันเข้ามาในชีวิตมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้เมื่อนั้นนะครับคุณจะเข้าสู่โหมด Commander คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งแข็งแรงคุณจะเปรียบเสมือนกับนักรบนะครับที่พร้อมลุยใน ทุกๆอย่างนะครับนี่ยิงปืนให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้า commando camp มาแล้วนะครับก็เข้าใจดีนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผ่านอะไรมาด้วยกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยก็รอบหน้านะจ๊ะลุยกันแต่วันนี้ลองเอา concept นี้ไปใช้ดูก่อนนะครับคือ ใช้ชีวิตให้เป็น commander เรื่องอะไรก็ตามเข้ามากระทบคุณเนี่ยให้ใช้จิตใจในการสั่งตัวเองให้เอาตัวเองเนี่ยชนะก้าวข้ามอุปสรรคให้ได้เราเรียกโหมดนี้ว่าโหมด commander นะครับโอเคพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับช่วงของคำโดนคนคนโดนคำครับ กลับมาช่วงสุดท้ายครับคำโดนคนคนโดนคำครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของ commander กันไปนะก็เลยวันนี้เอา quote ง่ายๆนะครับคือคำว่า คำง่ายๆคือคำว่า come back นะครับ come back แปลว่าอะไร come back คือกลับมานะครับกลับมาคือเฮ้ยกลับมาให้ได้นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ fail นะครับผมมีคำนี้ครับเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากแต่คุณไม่ต้องเอาธูปเทียนมาไหว้นะฮะ คำนี้ come back คุณเชื่อป่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณล้มนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ไหวแค่บอกตัวเองว่า come back กลับมาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอ๋อฉันไม่ไหวแล้วฉันท้อฉันลาออกดีกว่าบอกตัวเองว่า come back มึงอย่าเพิ่งยอม come back ดีวะกลับมาให้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าชีวิตนี้มันเจออุปสรรคหนักเกินไปกูอยากเลิกแล้วให้คุณบอกตัวเองว่า come back คุณเชื่อป่ะ come back คำง่ายๆแต่ถ้าคุณใช้ในยามคับขันมันจะเป็นคำพูดที่ยอดเยี่ยมมากในการดึงคุณกลับมาให้ได้ในชีวิตคุณนะครับดังนั้นช่วงคำโดนคนคนโดนคำวันนี้ครับผมเสนอคำว่า come back กลับมาให้ได้นะครับและถ้าคุณเอาสิ่งนี้ไปใช้กับทีมคุณในองค์กรคุณนะครับผมบอกเลยมันจะยอดเยี่ยมมากเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครคนหนึ่ง down เมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครคนหนึ่ง fail ให้คุณเนี่ยบอกกับทีมเลยเฮ้ยถ้าใครล้มนะเว้ยให้คนในทีมบอกเขาว่า come back กลับมากลับมา come back กลับมาแล้วกับในทีมของคุณองค์กรคุณจะกลายเป็นคนที่แบบฉุดกันอยู่ตลอดดึงกันอยู่ตลอดแล้วมันจะเป็นองค์กรที่เปรี้ยงปร้างระเบิดระเบ้อแน่นอนครับผม นี่เสียงระเบิดด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาคำนี้ไปใช้กับทีมคุณครับ come back นะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงพิเศษของวันนี้ครับช่วงแจกของรางวัล นะครับโอเคนะครับ มานะครับและคนที่เราจะแจกของรางวัลวันนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับรายชื่อของคนที่เราจะแจกของรางวัลกันตึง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 นะครับตื่นเต้นมากนะครับเนื่องจากว่าเราจะเลือกคราวที่แล้วผมบอกว่าจะให้กี่คนจำไม่ได้แล้ว3หรือ5คนแต่ว่าพอผมอ่าน inbox แล้วผมรู้สึกโอ้โหอินมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะแจกหลายคนหน่อยนะครับในวันนี้ครับรายชื่อนะครับคนที่ผมจะแจกได้แก่ ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมนะครับคนแรกนะครับ ตึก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 คุณ ออนอนงนะครับ สุขประสงค์นะครับ รับไปเลยนะครับ Audio Book นะครับมูลค่า 350 บาท นะครับคุณออนอนงครับโอ้ยเดี๋ยวเวลารายการใกล้หมดครับ ผมพูดรัวทีเดียวนะครับ คุณออนอนงนะครับ คนแรกนะครับ คุณออนอนงสุขประสงค์นะครับ คุณอุ๋มอิ๋มเสาวนีนะครับ ผมคุณ ขอโทษนะครับ ถ้าผมอ่านชื่อผิดนะครับ อาราฟัตนะครับ อามีนนะครับ คุณ เจริญศักดิ์ยอดกันทานะครับ ยอดใช่ปะยอดกันทา คุณพานุพงศ์สุทธิหรา คุณขจรเขียวขจี และสุดท้ายครับ คุณปานศักดิ์ ทองวโรจน์ทองใช่ป่ะคุณปานศักดิ์ทองวโรจน์ครับผม เย่และนี่คือรายชื่อของคนที่ได้รับรางวัลนะครับ Audio Book นะครับมูลค่า350 บาทในวันนี้ครับก็ยินดีด้วยนะครับก็ขอให้มีความสุขนะครับท่านที่ได้รายชื่อแบบนี้แล้วนะครับก็ขอให้ inbox มาอีกครั้งหนึ่งเพื่อแจ้งที่อยู่ผมนะครับแล้วก็ทางทีมงานเราจะจัดส่งของให้ท่านไปในทันทีเลยนะครับ ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนะครับสนุกๆกับเรานะครับแล้ววันนี้นะครับก็มีเกมมาเช่นกันนะครับวันนี้นะครับเราก็จะแจกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะแจกอะไรดีนะครับก็ขยี้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับวันนี้นะครับแล้วก็จะแจก Audio Book เช่นเคยนะครับมูลค่า350 บาทนะครับสำหรับคนที่พลาดไปนะครับจะได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ Audio Book ครับชื่อว่า สำเร็จคูณ2นะครับให้ท่านได้ฟังในรถแล้วเหมือนกับว่ามีผมไปอยู่ในรถกับท่านเลยนะครับไม่ต้องมารอฟัง Monday Motivation ทุกวันจันทร์แล้วก็เป็นผลงานที่ผมรักมากครับผลงานที่ดีมากครับกติกาง่ายเหมือนเดิมครับส่ง Inbox เข้ามานะครับส่ง Inbox เข้ามาเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ครับกติกาคือให้คุณถามคำถามนะครับในช่วง Live Clinic ที่คุณอยากจะรู้หรือว่าปัญหาชีวิตของคุณนะครับส่งคำถามเข้ามานะครับ inbox ถามอะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ได้นะครับที่มันเป็นปัญหาชีวิตคุณนะครับแล้วผมจะมาตอบในสัปดาห์หน้าใครที่ถูกเลือกมานะครับรับไปเลยนะครับผมแจกครั้งหน้าครับ5รางวัลดังนั้น inbox มาได้เลยใครอยากได้แผ่นแบบฟรีๆนะครับเอาไปฟังในรถครับ Audio Book นะครับ1ชุดมี2แผ่นมูลค่า350 บาทครับดังนั้น inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจ 2_mpp นะครับ song_mpp นะครับ IG action คูณ2นะครับ Line แอด ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับก็เข้ามาคุยกันในแฟนเพจก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันกับช่วง Monday Motivation by Action คูณ2สัปดาห์หน้าแล้ววันนี้นะครับก็ขอบคุณ Mirage Audio สำหรับสปอนเซอร์ใจดีด้วยครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับผม